ไปดิ
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเติ้ล Dump truck ครับวันนี้ครับพามาชมครับ งานหมูครับงานหมูหมูครับแต่ได้กินกระดูกหมูครับปากบ่อสองร้อยเที่ยวครับงานทอยครับนี่ เอ้ย บักแป๊กดิ กะจะได้กินหมูสักหน่อยครับแหมได้กินกระดูกหมูเสียครับงานนี้ครับง่ายๆไม่ง่ายครับ ไปดูเจ้าจอนเดียครับจอนเดียห้าสิบแรงครับ ไม่ได้หรอกไม่โคดึง
แล้วจมลงแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห มาครับคันแรงครับโอ้ โอ้ โอ้โอ้ ตกกี่ร้อยเก้าห้าครับ ดูสภาพดินครับโอ้ งานนี้ไม่ง่ายครับ สุดจัดครับ ดูครับโอ้ขนาดรถเปล่ายังจะติดเลยครับ ดินโคตรน่วมครับ สุดจัด ได้เหงื่อครับได้เหนื่อยครับวันนี้ สองร้อยเที่ยวจะเสร็จไหมครับ ดูไปแล้วไม่แน่นอนครับ นี่แล้วรถแรง โอ้โหโอ้โห แรงจัดเออ โอ้ เออ สุดจัดครับเจ้าแป๊ก โอ้โห เฮ้ย ตายตายอย่างนี้ตายเท่าแกครับ โอ้ ดูครับมาดูกันโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ จะกินหมูไหมครับหรือกินกระดูกหมูครับเอ้ยแป๊กสายร้อนครับเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว ครับจะขึ้นไหมครับ เว้ย มึงต้องดึงทางตรงดิ เดินรถ เลย ให้มันมันต้องดึงทางนั้นแล้วตรงๆเร็ว ดันตูดครับ โว้โหโห เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนอนบ่อครับวันนี้ วุ่นวายชิบหายเลย เอาวะ ครับใช้ไมโครดันนะครับเจ้าคุณปู่ครับ เอส เค ร้อย ขีดหนึ่งครับ ยังขายอยู่นะครับ ยังปล่อยอยู่ที่ราคาหกสิบสองครับสนใจติดต่อที่ โอ้โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ <laughs> จอกฟิล์มครับ งานยากอยู่นะ มาดูครับ จะขึ้นได้หรือไม่ครับ โอ้ ดูคันคันแรงมาแล้วคันแรง แรงจัดครับ ดูครับ ดอกกี้ร้อยเก้าห้าครับ ไปเรื่อยๆนะดินโอ้โห ย้อนแสงอ่ะ ดูคันแรงครับ จับเป็กครับ คนแรงกว่ารถคนแรงกว่ารถครับ เออมีแต่เลย <laughs> เออสายร้อนครับ จะเป็กสายร้อนเถอะ เอา นี่ มาดูเจ้าเป็กกันนะ เป็กสายร้อนครับกับ ร็อกกี้ร้อยเก้าห้านะ คันแรงคันแรงครับ แรง แรงทั้งคนแรงทั้งรถครับ คนนี่แรงกว่ารถอีกอะ สายร้อนนะเอา เดี๋ยวดูครับ <laughs> เต็มแล้วลูกพี่โอ้ โอ้ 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 สภาพครับจะกินหมูครับ แต่ไม่ได้กินกระดูกหมูครับ <laughs> ไปแล้วใส่เกียร์ว่าว เออเดี๋ยวเราไปรอดูที่ทางเทกันดีกว่า นี่ครับเทตรงนู้นครับ ดูดูสภาพดินโอ้โหสภาพ ดินน่วมครับ <laughs> แม่ เออ ตายตายตาย โอ้ มาแล้วครับ มือใส่ดินน้อยเลยบอกฟิล์มโอ้ใส่เยอะไปไม่ไหวครับ เออเออ เอออีก <laughs> ใส่เยอะไปไม่ไหวครับ <laughs> ไอ้แฟกสายหลอน เออ ตายตายแบบนี้ เออ เออ เออเออ เออ เออ แอร์ไม่เย็นครับ คิดว่าเปิดประตูแอร์ไม่เย็นครับ นี่ครับ เจ้าเป็กกับ ร็อกกี้สุดที่รักครับ โอ้ดูทางครับโอ้ อยากนะ